พี่เดีย
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับ
พี่เดีย
วันนี้เราก็มาเล่น Minecraft กันนี่เอง
หนูให้เข็มทิศพี่เดียให้เข็มทิศพี่เดียแล้วก็ให้อันนี้พี่เดียแล้วก็ให้ธนูพี่เดียแล้วก็ให้อันนี้พี่เดียแล้วให้อันนี้พี่
ว้า วโอเค วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดกันโอเคครับ
แล้วก็ให้อันนี้พี่เดีย
ตอนนี้เราก็จะไปหาบ้าน NPC กันนะครับ อันนี้อ๋อลืมรีวิวไป อันนี้เป็นบ้านของผมนะ อันนี้
ใช่แล้วก็อันนี้เป็นบ้านของ
เพิ่งคนหลงมาเมื่อวานตอนเย็นเพราะว่าเรียนออนไลน์เพิ่งเรียนออนไลน์เสร็จนะไม่ใช่เพิ่งเรียนเสร็จนานแล้วแต่ว่าแค่มาเล่น
เป็นบ้านของหนู นี่เป็นบ้านของ
Minecraft เฉยๆเรียนกี่คาบก็อย่าลืมเม้นต์มาบอกด้วยนะ
ใช่มาเล่น โอเคเดี๋ยวเราจะไป
เพราะผม6 คาบเนี่ย
บ้าน ABC กันมีสองทางนะคะบ้าน ABC
ใช่โอ้ยล่วง
มีทางนึงด้วยทางนี้
ล่วงล่วงล่วงฮะล่วง
โอเคเดี๋ยวเราไปหาบ้าน ABC กันเลย
ไปหาบ้าน NPC กันเลยครับนี่เห็นปะแล้วก็มีแกะนะครับอันนี้ก็เป็นกรง
ระหว่าง โอเคตอนนี้เราเลเวล7แล้วแต่เราไม่รู้ว่าจะเอาเลเวลไปทำอะไร
เรายังไม่รู้ว่าเอาเลเวลไปทำอะไรตอนนี้เลเวล4นะครับผมเลเวล4นะครับ
อันนี้เป็นที่ขุด
อันนี้ก็เป็นม้านะครับนี่โอ้ยโอ้
เลเวล4
เอามันไปกองอยู่ตรงนั้นทำไมเนี่ย เลเวล 4แล้ว
เราไม่ชอบมาเราไม่ชอบมาเราไม่ชอบมา
เฮ้ยจะฆ่าอย่างนั้นได้เลยเหรอ สงสารม้ามัน สงสารม้ามัน ม้ามัน ทุกคนนะผมจะทำการโยนไข่นะ3 2 1ปิ้ว
3 2
อ้าวไม่เกิดอะไรขึ้นนะ
โอเคค่ะตอนนี้เราก็ไปหาเหล็กมาได้จำนวนมากแล้วนะคะทุกคน
สวัสดีลุง โอ้โห ลุง
เดี๋ยวเราก็จะไปหาที่พี่เดียบอกว่า
ยืนมายืนอะไรตรงนี้ สวัสดีครับลุงโอ้สวัสดีหลานไม่ได้เจอกันนานเลยนะ
โอเค ค่ะทุกคน
เป็นไงบ้างอยู่ดีมีสุขไหมเนี่ย
<laughs> อันนี้พี่เดียเล่นเลยเนี่ยพี่เดียพัก
ก็อยู่ดีมีสุขนะลุง
โอเค
ไปเดี๋ยววันนี้ลุงจะทำกับข้าวให้กินอะไร จะทำเนื้อสัตว์ให้กิน
โอเค
ลุงทำได้เหรอ เราเล่นอ่ะหลานก็ไปหาเอาเองสิลุงแก่แล้ว
แล้วเราจะไปทำ ไปตัด แกะนะคะ
ลุงอ่ะอายุเกิน50แล้วนะอ้าว
ค่ะ เราก็ไป
<laughs> แก่ขนาดนั้นเลยลุงอ่ะอายุ100 ปีนะโอ้ my god ใครจะไปแก่ขนาดนั้นโอ้โหลุง โอ้ล้อเล่นอ่ะสุกอายุเท่าไหร่กันเนี่ยโอ้ ตามแสงทอสไปนะเมื่อวานน้องผมปากนะอันนี้เป็นเทียนที่น้อง ทำนะ อยู่ที่บ้านแล้วใช่ไหมหรือว่าอะไร
ฮะ
ตอนนี้ดิมอยู่ไหน
ตอนนี้หนูกำลัง เอาแครอทไปอยู่ที่บ้าน
อุ้ยตอนนี้เลเวล 4เองดิม
ตอนนี้หนูกำลังทุบแครอท
เลเวลเท่าไหร่แล้วอะ
ฮะ
ดิมเลเวลเท่าไหร่
หนูเลเวล7แล้ว
โหยนะ โอ้อะ แต่อันนี้แค่อันเดียวเองนะเหลืออีกหนึ่งอันจะได้ ไปนั่นละจะได้ที่เก็บของแล้ว เฮ้ยบ้าน NPC โอ้ยคิดถึงโอเคตอนนี้ก็
คิดถึงอะไร
ขุดกันบ้าน NPC โอ้เตครับตอนนี้
แล้ว
โอ้ยทำไมมันร้อนจัง
ปัญหาคือเดี๋ยวหนูไปหา
โอเคตอนนี้แบต95นะ โอเคอันนี้ก็เป็นเตียงสีแดงนะที่เราไป ย้อมนะถ้าสมมุติว่าเราอยากเอาแบบเป็น แถวนี้เป็นดอกไม้ปะ โอเคมีนะ สมมติว่าเราอยากเป็น สมมติว่าเราจะเอาแบบ เป็นสีออกฟ้าๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ลองดูดิ <laughs> มันจะได้หรือเปล่า ถ้าลองเด็ดมา
โอ้ยน้องแกะน่ารักอะ
อันหนึ่งนะแล้วก็
มาดิมาดิ
กลับ
มาเด้มาเด้มาเด้
ไปในบ้านนะ
มาเด้มาเด้
โอ้ยบ้านเดินไกลเหลือเกิน อ้าวสวัสดีไม่แกะ โอเค โอเค เข้าบ้านมาแล้ว แล้วก็เราก็จะคราฟ อุ้ย ไม่ใช่ผิดอัน แล้วก็จะคราฟอันนี้
โอเค
โอ้ ได้อันนี้มาแล้ว แล้วก็ นี้ แล้วก็
ไปดิกลับบ้านดิเราอะ
เอ้า ไม่รู้จะได้ไหม
คิดว่า creeper
เป็นไง โห
ตกใจคิดว่า number
เห็นไหม เราได้เตียงสีน้ำเงินมาแล้ว
โอ้โห
โอ้โห
อย่างดีเลยนะเนี่ย
อย่างดีนะ
ที่เราไม่ได้เราไม่เห็น number
ไม่จะได้ไม่ต้องไปเอา
เราไม่เห็น number อ่ะเดีย
หมวดสร้างสรรค์เลยนะ เป็นไง เราจะต้องเอา
โอ้ตอนนี้เราก็เห็นชื่อเดียเรียบร้อย
สีดอกไม้เป็นที่เคลือบเตียงสีขาวอะ
ใช่ไหมคะพี่เดียเรา
แรกๆเตียงเป็นสีนี้แกะเพียบเลย
สีขาว
ไม่รู้จะเอามาทำอะไรดี เอามาย่างกินก็ไม่ได้โอ้ย
อ๋อแกะก็เอามาทำอะไร
เห็นแล้วมันแบบมันอดไม่ได้อะ แกะเยอะนะ ตรงนี้แกะเยอะมากนะ
ตอนนี้เราไม่ถึงแล้ว
1 2 3 4 4ตัว ใช่ไหม 4ตัว 4ตัว ทั้งหมด4 ตัวนะ
บอกแล้วว่าไม้เราเยอะไปตัดที่อื่นดีกว่า
โอ้แกะทั้ง4ตัวเยอะมากเลยนะ ผมยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรเลย
แล้วเราจะ
โอเค ตอนนี้
เอา ขนแกะมาทำอะไร
เตาเผา ออกมา อันนี้เป็นทอสให้น้องผมให้นะ ก็ แผ่ เอาไปเผาก่อน เพราะว่าเลือดตอนนี้รับไม่ได้แล้วนะ โอเค
โอเคเดี๋ยวเราจะเอาไม้ไปเผาให้ได้ฐานชาโคกันดีกว่า
ชาหัวโอเค
เพราะไม้เราเยอะมาก
โอ้ยเมื่อไหร่จะเสร็จเดี๋ยว ได้แล้ว โอ้ อันนึง โอเค ยำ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  โอเค ได้แล้ว
จริงจริง
เร็ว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 สู้สู้อ๋อ เรียบร้อย
โอเคได้มีไม้จอง โอเคเดี๋ยวเรา
หิวมากหิวมาก หิวมาก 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 หิวมาก
หิวมาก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 
หิวหิว หิว กินได้เนี่ยก่อน เรียบร้อยเลือดเต็มเรียบร้อยแล้วนะ
นี่ทางเข้าบ้านเรา ว้าว
เลเวล4นะฮะ โอเค ตอนนี้ โอเควิ่งกลับมาปกติได้แล้ว
เลเวลนะคะ
น้องดีม พี่เดียมาเยี่ยม
รู้จักเลเวลกันไหม
พี่ดีม
อะไร
น้องดีม น้องดีม พี่เดียมาเยี่ยม
โอเคมาเยี่ยมก็มาเยี่ยม
โอเค ตอนนี้โอ้ย
โอเค
บ้านก็อยู่ตั้งไกลตั้งไกลนะ เดี๋ยวก็ต้องกลับมาบ้านอีก
ถึง
โอเค ได้มาแล้ว
เย็น
นี่ได้รูปมาแล้ว <laughs> เป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นจริงๆนะ
อะไร
ก็เอาไว้เป็นการตกแต่งเนี่ย อ๋อ นี่เอา wither ก็ได้ 3หัวเนี่ย เอา wither 3หัวก็ได้ โอ้เป็นไง
โอเค
นี่เราก็มีเตียง มีเตาเผามีที่ครับมีหีบมี
โอเคพี่เดียหนูมีเตียงเยอะเลย มีเตียงเยอะเลยเรา
โอ้ มี
แล้วเราจะเอา
แล้วพวกนี้ต้องคิดก่อนว่าเราจะต้องทำอะไรก่อน
เดี๋ยวเราจะไปตัดดอกไม้อะไร
ไม่ใช่ดิ ทำอะไรเพิ่มเติมไหม
โอเค
เราก็
นี่เห็นไหมเรามีเตียงเยอะเลย
เรา ไม่มีอะไรทำไม่มีอะไรทำจริงๆเพราะอะไรใส่ดี
โอเคกิน
ไป
กินสิกินดิ
โห
เดี๋ยวกลับ
มันกัดอะไรกันเนี่ย
โอเคหนูจะตายแล้ว
โอเคตอนนี้
เดี๋ยว
เดี๋ยวโอ้ยถ้ามันดู ตันๆนะฮะ
หนูออกก่อน
โอ้ยแมงมุม
หรือว่า เออออกเลย
ออกยังไงออกยังไง
ทุบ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 ไปเลย ทุบไปเลย
อ๋อโอเค
โอเค
ตอนนี้เราก็เฮ้ยเราก็เฮ้ย เราก็ เฮ้ย โอ้ยตอนนี้ไม่มีตอนนี้ตอด โอ้ยมันมาแล้ว หาทางออกเองเด้อนะ ออกหาทางออกกัน เฮ้ยอันนี้บล็อกยากอันนี้บล็อกได้ โอเคครับตอนนี้ผมก็ทำการย้ายของจากบ้านเก่าเรียบร้อยแล้วโอ้บ้านอยู่ตรงนู้นเนี่ยโอ้โหเดินไกลมากนะฮะ
อ๋อ6บล็อก
อันนี้ผมก็จะมีหีบนะผมเอาขุดบ้านเก่ามาแล้วเอ้าอันนี้มันบ้านดีนี่นาโอ้ <laughs> แล้วไปลงบ้านน้องทำไมเนี่ย
ถ้ามา
เราต้องไปขุดบ้านใหม่นะประเด็นถ้าเราไปอยู่ตรงนี้นะโอ๊ย
พี่เดียอย่ามาอยู่ใกล้ๆหนู อย่าไปใกล้ๆ
มี นี่โอ้ เดี๋ยว ต้องทำบุญบ้านไหมเพิ่ง อันนั้นบ้านใหม่ไม่เกี่ยวอ่ะไม่เกี่ยวอันนี้มันเกมโอ้ยโอ้ยเร็วๆคุณเตาเผาเร็วเลย
พี่เดียอย่าพี่เดียไปอยู่บ้านตัวเองก็ได้
โอ้ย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 ร้อนร้อนร้อน ไม่ใช่ร้อนดิโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเค โอเคตอนนี้โอ้ย ได้ได้แล้วมา เราทำการ ย้ายบ้านเรียบร้อยนะครับโอ้ ปรบมือ ภารกิจเราก็ทำสำเร็จนะเพราะน้องโอเคนะครับตอนนี้เราก็ทำการสร้างประตูเรียบร้อยแล้วนะครับมีหลอดเหลือด้วย โอ้ ตอนนี้ รูปเราอ้าว ดีมโดนหมากัดเหรอ หมากัดตายเหรอ
ไม่ได้ตายหนูไม่ได้ตาย
อ๋อดีมฆ่าหมา
ใช่
อ๋อ <laughs> ไม่ได้โดนหมากัดตาย โอเคตอนนี้โอ้เราต้องไปหาลูกมาแล้วนะ โอ้หมานะหมา นอนหมา
โอเค
แล้วตอนนี้ภารกิจคือเราต้องไป
เรียบร้อยเป็นหมาเฝ้าบ้าน เป็นหมาเฝ้าเลย
เอาเชียร์มาลืมเอาเชียร์
เป็นหมาเฝ้าบ้านโอเค
ลืมเอาเชียร์มานะเราต้อง
เป็นหมาเฝ้าบ้านเลยพี่เดีย
ภารกิจนี้ทุกคนอาจจะรู้เลยนะคะว่าเราเอาเชียร์มาเพื่ออะไรโอเคในที่สุดเราก็ได้ลูกมาแล้ววู้ฮู้นะโอ้ยติดอี <laughs> มันทำให้กระโดดไม่ได้ เอ้า เฮ้ย
โอเค เรียบร้อยแล้ว
เนี่ย เราไม่ควรทำประตูเนาะพอเปิดมาแล้วมันก็โดนลูกโอ้โหนะ โอเคเราควรทำประตูอีกตรงนี้ โอเคเรียบร้อย
นี้ได้ไหม
ทำไมคุณบล็อกเพื่ออะไรนะ โอเคตอนนี้เราก็นี่เป็นไงล่ะอ่ะโอ้ยไม่น่าไปทุบมันเลย โอ้ยฝนตกโอ้ยนะ
เรา
ไป เข้าบ้านเข้าบ้าน แล้ว นั่นแหละโอเคนะ
อันนี้ดี
โอเคครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่เดียด้วยนะครับเดี๋ยวพี่เดียไปแล้วนะครับบ๊ายบายวันหลังผมก็จะมาเล่นเอาชีวิตรอดอีกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคบ๊ายบายครับ